สวัสดีครับ HEBI RAIDEN ครับ รีวิวอุปกรณ์ stationery นะครับ หรือว่าอุปกรณ์เครื่องเขียน อันนี้เป็นอุปกรณ์ช่างอย่างหนึ่งด้วย จะถูกจัดอยู่ใน playlist อุปกรณ์ stationery แล้วกันนะครับ หรือว่าเป็น outdoor gear อะไรแบบนี้ มันไม่ใช่เป็น outdoor เนาะ ตัวนี้เป็นกรรไกรนะครับ สต็อกเก่า เจ้าของส่งมานะครับ เป็น Facebook user ท่านหนึ่งที่เอื้อเฟื้อให้ยืมนะครับ Engineer เป็นบริษัทผลิตอุปกรณ์ใช้งานในบ้านในสวน แล้วก็ในออฟฟิศสำนักงานที่ผลิตในญี่ปุ่น แล้วก็เป็นเจ้าของบริษัทในญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้เป็นกรรไกร multi utility นะครับ ตัดเส้นใย Kevlar ได้ ตัดสายเชือกถักที่เป็นทองแดงได้นะครับ copper braided ก็คือเป็นเปียเปียทองแดงนะครับ แล้วก็ carbide cord เป็นเชือกที่มีส่วนผสมของใย carbide นะครับ ซึ่งก็จะไม่ใช่ carbide Captri นะครับ แก้ไขนะ Captri จะเป็นเชือกที่มีส่วนผสมของเส้นใยอยู่ด้านนอก แล้วด้านในเป็น เส้นใยที่เป็น วัสดุ พี วี ซี อะไรเงี้ยที่เป็นไวนิลกันกันความร้อนเป็นฉนวนนะครับ เหมือนสายโทรศัพท์อะไรแบบเนี้ยนะครับ Captri โอเคนะ แล้วก็จะมีอลูมิเนียมเป็นแผ่นอลูมิเนียมนะครับ ตัดได้ ตัวนี้จะมี U type blade ก็คือตัวใบมีดจะมีลักษณะเป็นร่องตัว U หรือเป็นฟันเซเรตนะครับ ปลายเป็น notch ก็คือปลายมนนั่นเองนะครับ อยู่ลักษณะนี้ด้านหลังก็จะมีรายละเอียดการใช้งานอยู่ของเขานะครับ ตัดอะไรได้บ้างทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ สภาพแพ็คโทรมมากนะครับ สไลด์ตัว กรรไกรออกมานะครับ ก็จะเป็นกรรไกรใหม่นี่แหละแต่เก่าเก็บนะครับ ไม่ได้มีการใช้งานอะไรเลย เป็นกรรไกรขนาดกลางนะครับ ไม่ได้ว่าใหญ่มาก คือสามารถที่จะ ใช้ สาม นิ้วนะครับ แหย่ลงไปในหูกรรไกรแบบนี้ หรือว่าจะ สี่ นิ้วก็ได้นะครับ ถ้าใครชื่นชอบแบบนี้ ผมเองชอบจับ สาม สาม นิ้วหรือว่า สอง นิ้วนะครับ มากกว่า แล้วก็ใช้อีกนิ้วนึงอยู่ข้างนอกแบบนี้นะครับ เป็นตัวประคองเวลาออกแรงบีบอย่างเงี้ยนะครับ ก็ใช้นิ้วด้านนอกบีบได้ แล้วก็เป็น ambidextrous คือสามารถใช้งานได้ทั้งคนถนัดซ้ายและขวานะครับ ใช้งานได้ สอง มือเลย เพราะว่าหูกรรไกรเนี่ยมันมีขนาดแล้วก็ทรงเป็นทรงสมมาตรเท่ากัน สอง ฝั่งเลยนะครับ พลิกไปด้านไหนก็ได้ ตัวใบกรรไกรนะครับ น่าจะมีความยาวประมาณ ห้า นิ้วนะครับ ตั้งแต่โคนจนถึงปลายเนี่ย ห้า นิ้วหรือว่า สี่ นิ้วกว่า มีใบมีดเป็นสเตนเลสสตีลทำในญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็จะมีตัวโบลต์หรือว่า ตัวยึดกรรไกรเป็นแบบยึดมาถาวรเลยไม่สามารถจะถอดได้นะครับ ส่วนปลายกรรไกรก็จะมีปลายที่เรียวลงมา แล้วก็ฟันกรรไกรนะครับ จะมีลักษณะเป็น ฟันหยักละเอียดอยู่บริเวณด้านหน้านะครับ ทำให้ตัดเชือกหรือว่าตัดพวกเส้นใยที่มีความลื่นนะครับ แล้วก็กลมเนี่ยเหนียวๆได้ มันไม่สไลด์ออกนอกกรรไกรนะครับ ด้านในก็จะเป็นฟันหยักที่หยาบแล้วก็ใหญ่ขึ้น เอาไว้จับกับพวกตัวเส้นใยแล้วก็ฟันที่ มีพวกนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการเกาะยึดกับวัตถุที่ได้ดีขึ้นนะอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นฟันเรียบๆธรรมดา แล้วก็ กรรไกรเองก็จะมีลักษณะการ control ที่ง่ายดายแบบนี้นะครับ ชื่อรุ่น Engineer รุ่น PH ห้าสิบ นะ PH ห้าสิบ Made in Japan ส่วนด้ามเป็นพลาสติกน่าจะเป็น เอ บี เอส พลาสติกที่โมหล่อมาในตัวกรรไกรนี้นะครับทำให้กรรไกรก็จะมีลักษณะเป็นกรรไกรใช้งานในบ้านนะครับ ใน สวนในอะไรเงี้ยได้นะตัดพวกแผ่นอลูมิเนียมก็คือฟลอยด์อลูมิเนียมหรือว่าอะไรแบบเนี้ยหรือว่าหนากว่านั้นหน่อยก็ได้นะครับ รวมถึงใช้งานตัดพวก เชือกถักที่เป็นไม่ใช่เชือกสิมันเป็นเปียถักที่เป็นทองแดงนะครับ เหมือนเป็นสายรัดอะไรสักอย่างอะไรพวกนี้แล้วก็สายไฟที่มีขนาดไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับ ตัดกระดาษตัดอะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัดเส้นใยเคฟลาร์นะเพราะเคฟลาร์มันเหนียวแล้วมันลื่นนะครับกรรไกรนี้ก็ออกแบบมาให้ใช้งานตัดอะไรแบบนั้นได้เลย ด้ามสีเขียวนะครับเข้มๆหน่อย นี่คือ Engeneer PH ห้าสิบ นะครับกรรไกร Utility ใช้งานสำหรับตัดเส้นใยเหนียวๆ สายไฟนะครับ แล้วก็แผ่นอลูมิเนียมคือออกแบบมาใช้งานประมาณนั้นนะครับ ไม่ได้ออกแบบมาตัดกระดาษโดยตรง น่าจะตัดพลาสติกแผ่นพลาสติกอะไรพวกนี้ได้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ทุกคนที่ติดตามชมและขอบคุณที่ส่งมาให้รีวิวนะครับ ให้ยืมรีวิว เราเจอกันใหม่ episode หน้านะครับ วันนี้จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ Engeneer PH ห้าสิบ HEBI RAIDEN out.